Good afternoon สวัสดีนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะครับเนาะสวัสดีตอนบ่าย เป็นยังไงบ้างวันนี้กินข้าวเที่ยงเป็นไงอร่อยไหมเอ่ยเนาะวันนี้เนาะก็มาพบกันอีกเนาะในตอนที่สองเนาะของวิชาภาษาอังกฤษนะครับ กับอตอนของ Wild Animal เนาะ Wild Animal จำได้ไหมแปลว่าอะไรเอ่ยเนาะ animals แปลว่าสัตว์เนาะ wild แปลว่าป่าแล้วก็คือเรื่องของสัตว์ป่านั่นเองเนาะก็วันนี้วันจันทร์เนาะ Monday เนาะ nine เก้าเนาะ August เดือนสิงหาเนาะสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะอ่ะก่อนที่จะไปเฉลยใบงานเนาะเดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันดีกว่าเนาะอ่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับเดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์เนาะในหนังสือเล่มใหญ่ของเราเนาะหน้าที่ สี่สิบห้า เนาะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะเปิดเนาะเขาให้เรา listen เนาะให้เราฟังเนาะ point ให้เราชี้ and repeat เนาะและให้เราอ่านตามเนาะอ่าทีนี้เรามาดูก่อนเนาะมีภาพอะไรบ้างเนาะมียีราฟกับลูกเนาะมีม้าลายกับลูกมีสิงโตตัวผู้ตัวเมียก็ลูกมันเนาะมีกวางมีหมี มีงู มีเสือชีต้าเนาะมีลิงเนาะมีชิมแปนซีเนาะอ่าทีนี้เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ไปแล้วเนาะอ่าอันนี้ครูให้เขาไปจดคำศัพท์เนาะแล้วก็ทำใบงาน แต่วันนี้จะมาเฉลยใบงานเนาะอ่าเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเนาะเป็นเสียงของเจ้าของภาษาเลยเนาะอ่า
Where Animals Live. C D Script twenty for Students Book. Activity one. Listen, point, and repeat. A. Listen, point, and repeat. Wild animals.
อ่าออกเสียงตามครูเนาะ Wild animal เนาะ wild animals เนาะแปลว่าสัตว์ป่านั่นเองเนาะอ่าเดี๋ยวลองฟังต่อไปเนาะ
Snake.
อ่าชี้ตามเนาะ snake snake ออกเสียงตามเลยเนาะมีตัว S N A K E snake
Monkey.
อ่า monkey ตัวนี้เนาะ monkey มีตัว M O N K E Y monkey
Monkey infant.
monkey infant เนาะมีมีคำว่า monkey แล้วเติมคำว่า infant infant แปลว่าทารกเนาะ M O N K E Y I N F A N T เนาะ infant
Cheetah.
อ่ะตัวนี้เนาะคนไทยอ่านว่าชีต้าชีต้าเนาะแต่ฝรั่งเรียก cheetah cheetah เนาะมีตัว C H E E T A H เนาะ
Cub.
Cub มีตัว C U B เนาะ cub เนาะ
Giraffes.
Giraffe อ่ะ giraffe เนาะคนไทยเรียกยีราฟยีราฟเนาะฝรั่งเรียก giraffe เนาะอ่ะตัวนี้เติม s เพราะมี giraffe สองตัวเนาะหมายถึงตัวผู้ตัวเมียนี้เนาะมีตัวอะไรบ้างมีตัว G I R A F F E เนาะเติม s เพราะว่ามีสองตัวขึ้นไปเนาะ
Calf.
อ่ะส่วนลูกของยีราฟเนาะเรียกว่า calf calf C A L F C A L F เนาะ calf นี่เหมือนลูกวัวเลยเนาะอ่าคำว่า calf นี่ใช้ได้ทั้งลูกลูกอ่ายีราฟแล้วก็ลูกวัวเลยเนาะ
Zebras.
อ่าตัวนี้เนาะ zebras เนาะ Z E B R A เติม S เพราะว่ามีตัวผู้กับตัวเมียเนาะอ่าสองตัว ถ้าตัวเดียวนี่ไม่ต้องเติมเนาะต่อไปลูกของมันเนาะ
Foal.
Foal เนาะ F O A L F O A L foal แปลว่า ลูกม้าเนาะลูกม้าลายหรือว่าลูกม้าธรรมดาก็ได้เนาะ
Deer.
อ่าตัวนี้เนาะ deer D W E R deer แปลว่ากวางเนาะ
Fawn.
Fawn F A W N fawn แปลว่าลูกกวางเนาะ
Lion.
อ่ะตัวนี้ข้างล่างเนาะ lion เนาะ L I O N lion
Lioness.
Lioness เป็นตัวเมียเนาะ
Cub.
อ่า lioness เป็นตัวเมียมี L I O N เหมือน lion ตัวนี้เติม E S S เนาะ lioness เนาะอ่าลูกมันก็เป็น cub เนาะ C U B
Cub. Tiger.
Tiger
Cub.
Cub
Bear.
Bear
Chimpanzee.
Chimpanzee
Baby chimpanzee.
Baby chimpanzee เนาะเดี๋ยวเรามาทวน
Let's learn about wild animals.
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนาะอ่ะลูกสิงโต ลูกเสือ ลูกชีต้าเนาะใช้คำว่า cub หมดเลยเนาะอ่าทีนี้ถ้าเราพูด cub เฉยๆ มันก็จะสับสนเนาะเวลาเราสนทนาเนาะเราก็บอกว่าอ่า cub tiger เงี้ยเนาะอ่า cub lion cub cheetah อย่างเงี้ยเนาะอ่ามันก็เหมือนว่าเป็นเป็นลูกของสิงโตลูกของเสืออย่างเงี้ยเนาะอ่าเดี๋ยวจะได้เรียนในใบงานเพิ่มเติมเนาะอ่าทีนี้ตรงนี้เนาะเขาให้เรา let's learn about wild animals เนาะให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ในป่าเนาะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังหนูก็อ่านตามเนาะแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะแปลให้ทีละประโยคเนาะอ่านเดี๋ยวลองอ่านพร้อมกันและอ่านตามครูเนาะ Wild animals สัตว์ป่า are the animals เป็นสัตว์ that live in nature ที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติ They are not พวกมันไม่ tame เชื่อฟังเนาะอ่าเชื่องอ่ะพวกมันไม่เชื่องอ่าตัวนี้เนาะไม่เชื่องอ่ะพวกมันไม่เชื่อง We should not พวกเราไม่ควร keep them เก็บมันไว้ in a house ในบ้านก็คือไม่ควรเลี้ยงไว้ในบ้านเนาะ We should not พวกเราไม่ควร feed them ให้อาหารพวกมันเนาะ food ก็คืออาหารเนาะ feed ก็คือให้เนาะให้อาหารพวกมัน some of them พวกมันบางตัว eat กิน other animals เนาะสัตว์อื่นๆพวกมันกินสัตว์อื่นๆ such as ตัวอย่างเช่น tigers เสือ bears หมี lions สิงโต and snakes แล้วก็งูเนาะ some of them อ่าพวกมันบางตัว eat fruits กิน eat แปลว่ากินเนาะ eat แปลว่ากิน fruit อ่าผลไม้ and leaves แล้วก็ใบไม้เนาะ such as ตัวอย่างเช่น deer กวาง giraffes ยีราฟ and zebra เนาะแล้วก็อ่าอะไรนะม้าลายเนาะอ่าทีนี้คุณครูจะเปิดเนาะให้ฝรั่งเขาบรรยายเนาะทีนี้เราพอรู้ความหมายแล้วลองฟังเนาะถ้าลองฟังดูเราไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะ
Wild animals are the animals that live in nature. They are not tame. We should not keep them in a house. We should not feed them food.
Some of them eat other animals such as tigers, bears, lions, and snakes. Some of them eat fruits and leaves such as deer, giraffes, and zebras.
อ่าเขาค่อนข้างจะพูดไวเนาะคุณครูจะพูดช้าหน่อยเนาะอ่าก็เนื้อหาก็ประมาณนี้เนาะในเรื่องของสัตว์ป่าเนาะเดี๋ยวคราวหน้านี่เราจะเรียนในเรื่องของสัตว์ทะเลบ้างเนาะนี่เป็นสัตว์บกเนาะอ่าทีนี้มาดูในส่วนของใบงานเนาะใบงานเนี่ยตรงนี้เนาะ Wild แอนิมอล เนาะก็เป็นเรื่องของสัตว์ป่านั่นเอง match the word and draw picture เนาะก็ให้เราจับคู่คำศัพท์ในกรอบเนี่ยเราไปใส่ข้างล่างเนาะอ่าข้างล่างเนี่ยเป็นพ่อแม่มันเนาะอ่าตัวนี้เป็นลูกๆมันเนาะแล้วก็วาดรูปเนาะในกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะอ่ะตัวนี้จะเป็นเฉลยเราไม่มีวาดรูปมาให้เนาะอ่ะตัวนี้ตัวที่หนึ่งเนาะเอามาดูตัวที่หนึ่งเนาะตัวที่หนึ่ง tiger เนาะ tiger ก็เป็น tiger cub เนาะอ่า tiger cub อ่ะที่จริงที่ในหนังสือเป็น cub อย่างเดียวเนาะแต่อย่างที่คุณครูบอกเมื่อกี้อ่าเสือทุกอย่างเลยอ่ะสิงโตด้วยนะใช้ cub เนาะลูกของมันนะลูกสิงโตลูกเสือนะใช้ cub บางทีถ้าเราจะเจาะจงว่ามันเป็นลูกของอะไรเราก็บอกคำศัพท์ข้างหน้าอย่างเช่นตัวนี้เนาะ tiger เสือ tiger cub เป็นลูกของเสืออย่างเงี้ยเนาะต่อไป giraffe เนาะ giraffe giraffe ก็เป็น calf เนาะแต่ตัวนี้ไม่เหมือนกันเลยเนาะเป็น chimpanzee เนาะ chimpanzee ใช้คำศัพท์ baby chimpanzee เนาะลูกของ chimpanzee ใช้ตัวนี้เนาะต่อไป zebra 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 ใช้ fawn เนาะ fawn ต่อไป lion เนาะ lion lion ก็ใช้ cub เหมือนกันเนาะทีนี้ถ้าเราจะแยกว่าเป็นลูกสิงโตเราก็ใช้ lion cub นี้ก็ได้เนาะต่อไป deer กวาง ตัวนี้ใช้ fawn เนาะ F A W N เนาะต่อไปข้อที่เจ็ด monkey เนาะ monkey ใช้ monkey infant เนาะ monkey infant เนาะก็เป็นแปลว่าทารกเนาะอ่าแปลว่าทารกลิงอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าแปลว่าลูกลิงนั่นแหละเนาะอ่าเดี๋ยวคราวหน้าเนาะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆเนาะที่อยู่ในทะเลเนาะเราเรียนถึงเรื่องสัตว์บกไปแล้วอีกคราวหน้าเราจะมาเรียนเนาะเกี่ยวกับสัตว์ทะเลบ้างเนาะก็ขอคราวหน้าเนาะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับสัตว์ทะเลสัตว์ทะเลมีอะไรบ้างเนาะอ่าเดี๋ยวครูอาจจะมี วี ที อาร์ ให้ดูเนาะว่าในทะเลเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะอ่ะ อ่ะก็จบไปแล้วเนาะกับ วันนี้เนาะก็เป็นใบงานเบาๆเนาะให้เราทำ เรื่องของสัตว์ป่าเนาะสัตว์ในป่าใหญ่เนี่ยเนาะ มันมีอะไรบ้างเนาะคำศัพท์จะเยอะหน่อยเนาะเกี่ยวกับสัตว์แต่ก็น่าสนุกเนาะ ช่วงนี้ก็ขอทุกคนดูแลสุขภาพเนาะ ใครอยู่บ้านช่วยแม่ทำสวนช่วยพ่อทำสวนก็ขอเป็นกำลังใจเนาะอยู่บ้านก็อย่าอยู่เฉยๆเนาะช่วยพ่อแม่ทำงานด้วย วันนี้ก็แค่นี้เนาะ Goodbye ลาก่อนเนาะ